กรีนบัสธุรกิจในเครือบริษัทไทยพัฒนาขนส่งเชียงใหม่จำกัด ได้จัดโครงการ Greenbus Excellent Service Award สองพันสิบเอ็ด ค้นหาสุดยอดพนักงานบริการ Greenbus เป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นให้พนักงานในส่วนงานบริการของ Greenbus ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริการและเพื่อพัฒนา Service Mind อย่างจริงจัง รวมทั้งได้ตระหนักถึงการพัฒนาการให้บริการของตนเองมากขึ้น ซึ่งโครงการดังกล่าวได้จัดให้มีการประกวดด้วยกันสามรอบ จากพนักงานในส่วนงานบริการ Greenbus ทั้งหมดจาก สามร้อยเจ็ดสิบหก คน จะได้รับการอบรมเรื่อง Service Mind การไหว้และการยิ้ม นอกจากนี้ยังมีการสอนเทคนิคการแต่งหน้าให้กับพนักงานหญิง และในขณะนี้ได้เข้ามาถึงรอบสุดท้ายแล้ว ซึ่งได้ผู้ผ่านเข้ารอบด้วยกัน สิบสาม คน เราตามไปดูพวกเขาและเธอ จะมีวิธีการสื่อสารอย่างไร ให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการกรีนบัสอีกครั้ง จี บี หมายเลขหนึ่ง มิ้น แกนนิกาจันทาภูล พนักงานบริการบนรถโดยสาร
ลูกค้านะคะมั่นใจได้เลยค่ะว่า พนักงานของเราทุกคนนะคะมีความปลอดภัยค่ะและมีการบริการที่ดีค่ะดูแลทุกคนนะคะเสมอภาคกันค่ะให้บริการอย่างญาติมิตรค่ะอย่าลืมนะคะ จี บี หนึ่ง มิ้นค่ะ สู้ๆค่ะ
จี บี หมายเลขสี่ ชัยณัฐพลโสภา พนักงานขับรถโดยสาร
ดูแลผู้โดยสารดุจญาติพี่น้องนะครับ ให้ผู้โดยสารรู้สึกมีความอบอุ่นนะครับ ให้เขาไว้วางใจครับ safety แล้วก็ save ตังค์ครับผม จี บี สี่ ครับณัฐพลโสภา
จี บี หมายเลขแปด แบงค์ประกอบกุลดวงพิกุล เจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพบริการ
เวลาพูดกับลูกค้าเราต้องพูดออกมาจากใจจริงข้างในครับ มีการกระทำที่ลูกค้าเขาจะสัมผัสได้ว่าเราเนี่ยพูดดีทำดีกับเขาเพื่อให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการที่สุด และก็ ต้องมีคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ตามตลอดครับ เพื่อที่ลูกค้าจะได้ประทับใจและกลับมาใช้บริการของเราได้อีกครั้ง ในโอกาสหน้าต่อไปครับ ขอบคุณครับ แบงค์ จี วี แปด ครับ จะทำให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
จี บี หมายเลขเก้า สอนธรรมสอนสมยาดี พนักงานขับรถโดยสาร
ทางบริษัทได้นำระบบความปลอดภัยบนท้องถนนมาฝึกอบรมเพื่อให้พนักงานขับรถโดยสารเป็นพนักงานขับรถมืออาชีพมากยิ่งขึ้นและมีความปลอดภัยสูงสุด ดังนั้นผู้โดยสารจงมั่นใจในบริการของกรีนบัสของเรานะครับ และผมจะใช้ความเป็นมืออาชีพ นำพาผู้โดยสารไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยโหวตให้ผม จี บี เก้า ด้วยนะครับ
จี บี หมายเลข สิบเอ็ด แม็กกี้ นงลักษณ์มณีวร พนักงานบริการบนรถโดยสาร
เราควรจะ ทักทายผู้โดยสารก่อน ก่อนที่ผู้โดยสารจะทักเราก็นำท่านผู้โดยสารขึ้นรถ วันนี้จะสอบถามผู้โดยสารว่าวันนี้จะลงจุดเดิมไหมคะ หรือว่าจะเปลี่ยนที่ลง คือแค่คำถามเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นความสำคัญ ในความรู้สึกผู้โดยสารเขาอาจจะเห็นความสำคัญว่าเอ๊ะขณะที่ลงยังจำได้หรือไงมันอาจจะเป็นความภูมิใจเล็กน้อยของท่านผู้โดยสารนงรักมณีวรชื่อเล่นชื่อแม็กกี้ค่ะ
จี บี หมายเลข สิบเจ็ด แจ็ค ณัฐวุฒิกองการ พนักงานบริการบนรถโดยสาร
การบริการที่ดีคือหน้าที่ของเรานะครับ มีวงเล็บนิดนึงครับ จากภายในสู่ภายนอกครับ ซึ่งการบริการที่ดีนะครับ จะต้องออกมาจากข้างในนะครับ สู่ความประทับใจข้างนอก ซึ่งผู้โดยสารสามารถสัมผัสได้นะครับ ซึ่งพวกผมพนักงานต้อนรับทุกท่านนะครับ มีความตั้งใจสูงมากนะฮะที่จะบริการผู้โดยสารทุกท่านอย่างดีที่สุดครับ แจ็คนะครับ จี บี สิบเจ็ด ครับ อยากจะขอคะแนนจากท่านผู้โดยสารนะครับ ช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ
จี บี หมายเลข ยี่สิบ รัน จรันหมื่นเร็ว พนักงานขับรถโดยสาร
เพราะว่าบริษัทของเราได้เพิ่มให้บุคลากรก็คือพนักงานขับรถ ได้อบรม ผ่าน การอบรมมืออาชีพกระผมนะครับนายจรัญหมื่นเร็วขอคะแนนโหวตให้กับผมด้วยนะครับคือ จี บี สองศูนย์ นะครับขอบคุณนะครับ
จี บี หมายเลข ยี่สิบสอง จอน จอนกระทาง พนักงานลูกค้าสัมพันธ์
ขอให้ท่านเชื่อมั่นและไว้ใจเรา จากประสบการณ์การบริการด้านคมนาคมขนส่งทางบกอันยาวนานกว่า สี่สิบ ปี เรายินดีและเต็มใจให้บริการทุกท่านครับ อุ่นใจไปกับเรา Green Bus ขอกำลังใจและแรงเชียร์จากทุกท่านด้วยครับ จี บี ยี่สิบสอง จอนกะทาง
จี บี หมายเลข ยี่สิบสาม ปุ๊มนทการหานจักแก้ว พนักงานขายบัตรโดยสาร
ไม่อยากให้ลูกค้าคิดว่าเป็นผู้มาใช้บริการกับเรา เราเป็นผู้ให้บริการให้คิดแค่ว่าเขาเป็นแขกที่มา เยี่ยมครอบครัวของเรา แล้วเราก็ต้อนรับแขกให้ดีที่สุดด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยความเป็นมิตร ให้ลูกให้ผู้ให้ให้ผู้ใช้บริการหรือว่าลูกค้าเนี่ยรู้สึกเป็นเป็นหนึ่งในครอบครัวของเรายังไงก็ช่วยโหวตเบอร์ จี บี ยี่สิบสามด้วยนะคะ
จี บี หมายเลข ยี่สิบสี่ หน่อย สินใจฉัดแก้ว พนักงานบริการบนรถโดยสาร
คำพูดที่ดิฉันเจอผู้โดยสารอยู่ทุกวันก็จะคำแรกที่เจอก็จะพูดว่าสวัสดีค่ะ และเมื่อจากลาผู้โดยสารส่งผู้โดยสารถึงที่หมายก็จะเป็นขอบคุณค่ะ นี่เป็นคำพูดที่ต้องใช้อยู่ทุกวันและพูดทุกครั้งที่เจอหน้าผู้โดยสาร และบวกกับ การบริการที่ดีที่ออกมาจากใจของเราค่ะ และสุดท้ายนี้ก็ขอคะแนนให้กับ จี บี ยี่สิบสี่ ค่ะ สินใจฉัดแก้วหน่อยค่ะ
จี บี หมายเลข ยี่สิบเก้า สุ ชีวรัตน์ กันทิยะ พนักงานบริการบนรถโดยสาร
แล้วก็ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านนะคะ ที่มาใช้บริการของเรา แล้วโอกาสหน้าเนี่ยปีหน้าเราจะมีรถใหม่ๆ มาวิ่งทุกมาตรฐานเลยนะคะ จะมีแอร์เย็นฉ่ำขนส่งปลอดภัยขนส่งตรงเวลานะคะ และขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่มาใช้บริการของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมเลือกนะคะ จี บี ยี่สิบเก้า คุณสุหรือน้องสุค่ะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
จี บี หมายเลข สามสิบเอ็ด ต่าย สุวิมล อุมาราคำแดง พนักงานบริการบนรถโดยสาร
ก็อยากให้ผู้โดยสารเชื่อมั่นในการบริการของเรา เราบริการด้วยความเต็มใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส และพาท่านผู้โดยสารทุกท่านไปถึงจุดหมายปลายทาง ด้วยความปลอดภัย อยากให้ผู้โดยสารทุกท่าน ประทับใจในด้านงานบริการของเรา และกลับมาใช้บริการของเราอีกค่ะ อย่าลืมช่วยเชียร์ช่วยโหวตให้ จี บี สามสิบเอ็ด น้องต่ายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จี บี หมายเลข สามสิบห้า เหน่ง เดือนฐานะ พนักงานขับรถโดยสาร
ในส่วนตัวผมแล้ว ผู้โดยสารทุกท่าน เหมือนญาติพี่น้องของผมครับ และขอให้ผู้โดยสารทุกท่าน มั่นใจในการขับขี่และการบริการของกรีนบัสเราครับ ยังไงก็ช่วยเชียร์ จี บี สามสิบห้า ครับ
Greenbus Excellent Service Award สองพันสิบเอ็ด ค้นหาสุดยอดพนักงานบริการ Green Bus เปิดโอกาสให้ลูกค้า Green Bus และพนักงานของบริษัทชัยพัฒนาขนส่งเชียงใหม่จำกัด หรือ Green Corp ได้ร่วมโหวตให้กับผู้เข้ารอบทั้ง สิบสาม ท่าน และมีรางวัลให้สำหรับลูกค้าที่โหวตตรงกับหมายเลขผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ Best of the Best โดยรางวัลใหญ่จะเป็นรางวัล ตั๋วรถไปกลับเชียงใหม่ภูเก็ตจำนวนสองที่นั่งจำนวนหนึ่งรางวัล และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย และในส่วนของพนักงานบริษัทชัยพัฒนาขนส่งเชียงใหม่จำกัด ที่ได้ร่วมโหวตให้ผู้เข้ารอบทั้ง สิบสาม ท่าน ในรางวัล ขวัญใจพนักงานกรีนคอปมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ มีมูลค่ามากกว่า ห้าพัน บาท จำนวนหนึ่งรางวัล และรางวัลอื่นๆ อีกหลายรางวัล สำหรับลูกค้ากรีนบัสและพนักงานกรีนคอปที่สนใจร่วมทายผล สามารถติดต่อรับบัตรทายผลได้ที่สำนักงานและสถานีกรีนบัสทุกแห่ง และพนักงานบริการบนรถโดยสาร และสามารถส่งบัตรทายผลได้ ณ จุดวางกล่องรับบัตรทายผล Greenbus Excellent Service Award สองพันสิบเอ็ด ติดต่อรับบัตรทายผลและร่วมทายผลได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ ถึง ห้า ต่อ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง และ หนึ่ง หก หนึ่ง Green Bus Excellence Service Award สองพันสิบเอ็ด จี บี หมายเลขหนึ่ง มิ้น กันนิกาจันทาภูล พนักงานบริการบนรถโดยสาร จี บี หมายเลขสี่ ชัยณัฐพลโสภา พนักงานขับรถโดยสาร จี บี หมายเลขแปด แบงค์ประกอบกุลดวงพิกุล เจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพบริการ จี บี หมายเลขเก้า สอนธรรมสอนสมยาดี พนักงานขับรถโดยสาร จี บี หมายเลขสิบเอ็ด แม็กกี้ ดงลักษณ์มณีวร พนักงานบริการบนรถโดยสาร จี บี หมายเลขสิบเจ็ด แจ็ค ณัฐวุฒิกองการ พนักงานบริการบนรถโดยสาร จี บี หมายเลขยี่สิบ รัน จรันหมื่นเร็ว พนักงานขับรถโดยสาร จี บี หมายเลขยี่สิบสอง จอน จอนกระทาง พนักงานลูกค้าสัมพันธ์ จี บี หมายเลขยี่สิบสาม ปุ๊มนทการหานจักแก้ว พนักงานขายบัตรโดยสาร จี บี หมายเลขยี่สิบสี่ หน่อย สินใจฉัดแก้ว พนักงานบริการบนรถโดยสาร จี บี หมายเลขยี่สิบเก้า สุ ชีวารัตน์ กันพิยะ พนักงานบริการบนรถโดยสาร จี บี หมายเลขสามสิบเอ็ด ต่าย สุวิมล อุมาราคำแดง พนักงานบริการบนรถโดยสาร จี บี หมายเลขสามสิบห้า หนึ่ง เดือนฐานะ พนักงานขับรถโดยสาร Green Bus Excellence Service Award สองพันสิบเอ็ด